สวัสดีครับ มาถึง part ที่สองกันแล้วนะครับ กับวิธีการแก้ปัญหาหลังค่อมหลังโก่งไหล่ห่อไหล่งุ้มนะฮะ ซึ่งใน part เนี่ยผมจะเน้นการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะบักและกล้ามเนื้อหลังส่วนบนกันนะฮะ เพื่อให้กล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อสะบักเนี่ยมันมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะลดการดึงรั้งของกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยฮะที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราเกิดภาวะหลังค่อมไหล่ห่อไหล่งุ้มแล้วก็คอยืดนั่นเอง ส่วนใน part ที่หนึ่งที่ผมได้กล่าวไว้แล้วนั้น จะเน้นการดัดหลังและการยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะฮะเพื่อให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยที่มันโก่งงองุ้มเนี่ยฮะมันกลับมาตรงมากขึ้นนะฮะแต่ วิธีการดังกล่าวเนี่ยมันเป็น มันไม่สามารถแก้ปัญหาให้ หลังค่อมหลังโก่งเนี่ยให้หายไปได้อย่างถาวรนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากตัวกล้ามเนื้อหน้าอกและกล้ามเนื้อสะบักของเราเนี่ยมันแข็งแรงไม่สมดุลกันฮะโดยส่วนใหญ่แล้ว มันเกิดจากกล้ามเนื้อหน้าอกของเรานะฮะมันมีความแข็งแรงมากกว่า จึงทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ย มันเกิดการดึงรั้งและหดรั้งเนี่ยทำให้ไหล่ของเราเนี่ยไหล่ห่อไหล่งุ้ม หลังค่อมแล้วก็เกิดคอยื่นซ้ำขึ้นได้ในอนาคตนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ หลังค่อมไหล่ห่อของเราเนี่ยหายไปอย่างถาวรนะฮะเราควรออกกำลังกายกล้ามเนื้อสะบักและกล้ามเนื้อหลังส่วนบนร่วมด้วยนะครับผม ส่วนวิธีการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะบักทั้งสี่วิธีจะมีอะไรบ้างติดตามได้เลยครับผม ท่าที่หนึ่งนะครับคือท่านอนคว่ำกระพือปีกนะฮะวิธีการคือให้เรานอนคว่ำลงไปกับพื้นอย่างนี้เลย ไม่หนุนหมอนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อึ๊บอ่ะอย่างนี้ จากนั้นให้เรากางแขน เก้าสิบ องศานะฮะกางแขนขึ้นมาเนี่ยให้แขนเนี่ยตั้งฉาก เก้าสิบ องศากับลำตัวของเรา และกำมือนะฮะโดยที่นิ้วโป้งของเราเนี่ยชี้ไปทางด้านศีรษะของเรานะฮะอ่ะนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะ จากนั้นให้เราแอนหลังขึ้น พร้อมกับกางแขนและอีก step หนึ่งก็คือให้หมุนนิ้วโป้งเนี่ยชี้ไปทางด้านหลัง ชี้ไปทางขาของเรานะฮะอย่างนี้แล้วก็ลงไม่ต้องค้างนะฮะ นับเป็นหนึ่งครั้งโอเคเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูสักห้าครั้งด้วยกันนะครับ มาท่าเริ่มต้นหนึ่ง สอง สาม แอนหลังกางแขนและ หมุนนิ้วโป้งมาชี้ไปทางขาลงหนึ่งแอนหลังกางแขนหมุนนิ้วโป้งไปทางขา สอง อ่ะแอนหลังกางแขนอ่ะหมุนนิ้วโป้งชี้ไปทางขา สาม อ่ะอึ๊บ สี่ อึ๊บ ห้าโอเค ทำทั้งหมด สิบถึงสิบสอง ครั้งนะฮะจำนวนสามเซตต่อวัน ซึ่งท่านี้มันจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังนะฮะกล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อลอมบอยกล้ามเนื้อ infraspinatus ตรงนี้นะฮะแล้วก็ช่วงกล้ามเนื้อปีกสะบักทางด้านบนของเรานะครับผมซึ่ง มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องไหล่หลังห่อไหล่งุ้มเอ้ยไหล่ห่อไหล่งุ้มหลังโก่งนะฮะและอีกปัญหาหนึ่งก็คือจากภาวะคอยื่นนะครับผม ท่าที่สองนะครับคือท่าวิดพื้นแขนตรงนะฮะวิธีการคือให้เราเซตท่าเหมือนท่าวิดพื้นทุกประการเลยนะฮะก็คือให้อยู่ในท่านี้อ่าแขนแขนของเรานะฮะไม่แบะออกนะแต่ให้หมุนเข้าลงมาเล็กน้อยนะเพื่อไม่ให้ข้อมือนะไม่ต้องรับน้ำหนักมากจนเกินไป อ่าจากนั้นเหยียดตัวตรงตัวตรงนะฮะไม่ให้ตัวแอนอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไม่ตัวงุ้งงุ้งอย่างนี้นะฮะโอเคนี่คือท่าเริ่มต้นจากนั้นให้เราลู่ตัวลงไปตรงๆอย่างนี้เลยลู่ตัวลงไปตรงๆอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ขึ้นให้สุดไม่ใช่การไม่ใช่ลักษณะท่าแอนอย่างนี้นะฮะแล้วก็งุ้งอย่างนี้นะฮะไม่ใช่อย่างนี้นะฮะคือหลังของเราเนี่ย หลังและลำตัวของเราเนี่ยตรงตลอดเวลาและเราลู่ตัวลงไปตรงๆอย่างนี้อ่าแล้วก็ขึ้น อย่างนี้นับเป็นหนึ่งครั้งลู่ตัวลงไป อ่าแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะฮะแต่ในกรณีที่หลังกล้ามเนื้อหลังและลำตัวของเราเนี่ยไม่แข็งแรงนะฮะพอทำอยู่ท่าเนี้ยไปสักพักแล้วแขนตัวเนี่ยสั่น ล้าเหมือนตะคริวจะกินนะฮะ วิธีการ รูปบนหน่วยก็คือให้เรา งอเข่านะฮะเอาเข่าแตะพื้นอย่างนี้แล้วก็ยกขาขึ้น อ่าอย่างนี้นะฮะจากนั้นทำเหมือนเดิมทุกประการเลยหลังตรงตลอดเวลาด้วยนะฮะแล้วก็ลง อืมแล้วก็ขึ้นนะฮะ แล้วก็ลงอ่าแล้วก็ขึ้นนะฮะซึ่งท่านี้เหมาะกับผู้เริ่มต้นนะฮะสำหรับคนที่กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงมากนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูสักห้าครั้งด้วยกันนะฮะ หนึ่งสองสามลูบตัวลงไปตรงๆอย่างนี้หนึ่งกล้ามเนื้อหดตัวแล้วแล้วก็ยืดออก อ่าแล้วก็ลงกล้ามเนื้อสะบักหดตัวนะแล้วก็ขึ้น สอง ลง ขึ้นสาม ลง แล้วก็ขึ้นสี่ ลง ขึ้นห้าโอเค ทำทั้งหมด สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะฮะจำนวนสามเซตต่อวันซึ่งกระบวนการกระบวนการทำงานของกล้ามเนื้อสะบักนะฮะก็คือ เมื่อสมมติอยู่ในท่าวิดพื้นนะฮะตรงนี้คือพื้นนะฮะ พอกล้ามเนื้อสะบักเนี่ยมันหดตัวนะฮะมันเกิดการหดตัวกล้ามเนื้อลำบอยเนี่ยเกิดการหดตัวปุ๊บ แขนของเราเนี่ยจะถูกดึง ลักษณะท่านี้นะฮะพอกล้ามเนื้อสะบักเนี่ยมันคลายตัวแขนของเราเนี่ยก็จะลูบลงไปอย่างนี้นะฮะอ่า แล้วพอกล้ามเนื้อลำบอยเนี่ยหดตัวเข้ามาใหม่ปุ๊บ สะบักของเราแขนท่อนแขนเราเนี่ยก็จะถูกดึงเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะท่านี้นะฮะคือคล้ายๆกับท่าวิดพื้นแต่แต่แขนของเราเนี่ยจะตรงตลอดเวลาซึ่งช่วยให้กล้ามเนื้อลำบอยเนี่ย มันได้ทำงานอย่างเต็มที่เลยนะครับผมเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลำบอยนะครับ ท่าที่สามนะครับคือท่ามือพาดหัวแล้วแอนหลังนะฮะวิธีการคือให้เรานอนคว่ำลงไปกับพื้นอย่างนี้เลยไม่หนุนหมอนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อย่างนี้ โอเคจากนั้นให้เราเอามือทั้งสองข้างเนี่ยมาประกบกันและพาดไว้ที่ศีรษะของเรานะฮะอย่างนี้ศอกเนี่ยก็แนบกับพื้นไปก่อนนะฮะนี่คือท่าเริ่มต้นที่ถูกต้องโอเค จากนั้นให้เราแอนหลังขึ้นอึ๊บพร้อมกับแปะแขนออกไปให้สุดนะฮะอ่าแล้วก็ลงอย่างนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะฮะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูสักห้าครั้งด้วยกันนะครับผมโอเคถ้าใครดูอยู่ก็สามารถทำตามได้เลยนะฮะหนึ่งสองสาม แอนหลังแล้วก็แปะแขนขึ้น หนึ่ง อ่ะแอนหลังแล้วก็แบะแขนให้สุดนะฮะ สอง อ่ะแอนหลังแล้วก็แขน อืมสาม อ่ะแอนหลังแล้วก็แบะแขน สี่ ห้าโอเค ทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งนะฮะจำนวน สาม เซตต่อวันนะครับ ซึ่งท่าเนี้ยมันจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อคอ และกล้ามเนื้อช่วงปีกสะบักของเรานะฮะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อลอมบอยนะครับ มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะครับ คือท่ากางอกยืดหนังยางนะฮะ วิธีการคือให้เราหาหนังยางมาหนึ่งเส้น ความยาวประมาณสัก หกสิบ เซน หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะฮะ ในหนึ่งข้อป้องของหนังยางเนี่ยใช้หนังยางประมาณสาม สามเส้นด้วยกันนะครับผม หรือถ้าเกิดใครขี้เกียจมานั่งร้อยหนังยางนะ ก็อาจจะ ไปซื้อตัวเทเลแบน ตัวยางยืดสำหรับออกกำลังกาย ยางยืดสำหรับเล่นโยคะ หรือยางยืดอะไรก็ได้นะ ที่มีความยืดหยุ่นและมีความเหนียวทนทานสูงครับผม เหตุที่ผมใช้หนังยางเนี่ยมาบอกเล่านะฮะ ก็เพื่อบอกว่าอุปกรณ์ออกกำลังกายบางอย่างนะฮะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินซื้อนะฮะ แต่ใช้สิ่งของรอบตัวของเราเนี่ยเอามาทดแทนกันได้นะครับผม โอเค วิธีการก็คือให้เราจับหนังยางนะฮะ ม้วนอย่างนี้ ให้มั่นนะฮะ ให้ม้วนอย่างนี้ให้มั่น และลองยืดหนังยางให้เต็มที่ดู กางออกให้สุดเลยนะฮะ ถ้ารู้สึกว่าหนังยางเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยมีแรงต้านนะ ในขณะที่เรากางแขนออกเนี่ย รู้สึกว่าเรายืดได้สบายๆเนี่ย ก็ให้เราทบเป็นสองเส้นอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วลองยืดใหม่ดู โอเค พอทำอย่างนี้แล้วปรากฏว่าหนังยางเนี่ยมีความ ต้าน มีแรงต้านสูงนะฮะ และกล้ามเนื้อปีกสะบักของเราเนี่ยได้ออกแรงเต็มที่ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว จากนั้น ถ้าเริ่มต้นก็คือให้เราวางมือตั้งแขนเนี่ยอยู่ในระดับ อยู่ในระดับสายตาของเรานะฮะ จากนั้นชูนิ้วโป้งขึ้นมาเพื่อเป็นตัวไกด์ไลน์นะฮะ และกางแขนพร้อมกับหมุนแขนออกอย่างนี้นะฮะ ให้นิ้วโป้งเนี่ยมันบิดไปให้สุดอย่างนี้เลย อ่าดูใหม่นะฮะ พอเรากางแขนปุ๊บแล้วก็บิดแขน หมุนแขนเนี่ยออกไปให้สุด นิ้วโป้งอยู่ไปทางด้านหลังเลยนะฮะ แล้วก็หุบแขนเข้าช้าๆ ย้ำนะฮะ ทำช้าๆ อย่างนี้ หนึ่ง แล้วก็หมุนแขนออก ออกให้สุด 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 อ่า แล้วก็หุบเข้า สอง เวลากางแขนเนี่ยกางให้สุดเลยนะฮะ แล้วหมุนก็หมุนให้สุดด้วย ให้รู้สึกว่าหน้าอก ให้กล้ามเนื้อด้านหลัง ให้มีความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยมันได้เกิดการหดตัวนะฮะ สาม อ่ะ กางแขนพร้อมหมุนแขนออก อย่างนี้ อ่ะ สี่ ถ้าเรารู้สึกว่าทำคล่องแล้วนะฮะ ก็เก็บนิ้วโป้งอย่างนี้ไว้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ใช้การหมุนของเราแทน อ่ะ อย่างนี้ สี่ สี่แล้ว อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง อึ๊บ อืม ห้า โอเค ทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งนะฮะ จำนวน สาม เซตต่อวัน การที่เรากางแขนเนี่ย กางแขนออกมาอย่างนี้นะฮะ มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อ เอ่อ กล้ามเนื้อลอมบอยเนี่ย มันได้ทำงานเต็มที่แล้วนะฮะ ส่วนการที่เรา ที่ผมให้บอกหมุนแขนร่วมด้วยเนี่ย เพื่อให้กล้ามเนื้อปีกสะบักทางด้านล่าง หรือกล้ามเนื้อ อินฟราสไปเนตัสนะฮะ มันได้ทำงานร่วมด้วยนะครับผม ช่วยให้กล้ามเนื้อปีกสะบักทางด้านหลังของเราทั้งหมดเนี่ย มันมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ช่วยลดการหดรั้ง เอ่อช่วยลดการหดรั้งของกล้ามเนื้อหน้าอกของเรานะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราไหล่ห่อไหล่งุ้มและก็หลังค่อมนั่นเองนะครับก็จบลงแล้วนะครับกับวิธีการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะบักและกล้ามเนื้อหลังส่วนบนเพื่อแก้ไขปัญหาหลังค่อมหลังโก่งหลังไหล่ห่อไหล่งุ้มเนี่ยให้หายไปอย่างถาวรนะฮะแต่หากเพื่อนๆเนี่ย เอ่อมีญาติผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ที่บ้านนะฮะแล้วเขามีภาวะหลังค่อมเนี่ยไหล่ห่อเนี่ยแล้วเราต้องการสอนท่าออกกำลังกายเขาเนี่ยให้หายจากหลังค่อมเนี่ยอย่างถาวรนะแล้วนึกสงสัยว่า เอ่อสี่ท่านี้ท่าไหนเนี่ยเหมาะกับผู้สูงอายุมากที่สุดนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะฮะคือถ้าการใช้ตัวหนังยางนะฮะในการดึงยืดเพื่อออกกำลังกายกล้ามเนื้อสะบักนะฮะ เพราะว่าท่านี้มันไม่ต้องมีการเคลื่อนไหวลำตัวและศีรษะมากมายนะฮะ ทำเพราะว่าเอ่อผู้ป่วยเพราะว่าท่าสามท่าก่อนหน้านี้ฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะมันต้องนอนคว่ำหรือนอนหงายเนี่ยมีการผงกศีรษะและลำตัวขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลานะฮะซึ่งท่าเหล่านี้ มันอาจจะไม่เหมาะกับผู้สูงอายุนะฮะเพราะว่าผู้ป่วยผู้สูงอายุบางรายเนี่ยอาจจะเคยผ่าตัดมา บางรายเนี่ยก็อาจจะตัวใหญ่มากไขมันเยอะนะฮะนอนคว่ำแล้วรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกบางรายก็อาจจะมีโรคประจำตัวเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวเบาหวานความดันโรคหัวใจไขมันในเลือดสูงนะฮะหากไปทำท่าที่นอนคว่ำหรือนอนหงายแล้วผงกศีรษะขึ้นลงเนี่ยอาจจะกระตุ้นให้เกิดโรคประจำตัวและเกิดอาการไม่สบายตัวเวียนหัวคลื่นไส้อะไรก็ตามแต่ก็ได้นะครับผมฉะนั้นท่าที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุคือการใช้ตัวหนังยางเนี่ยในการดึงยืดแค่นี้นะฮะสักวันละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง สามเซตต่อวันเนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ หากเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยหรือต้องการซักถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะหรือทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอ๋อและถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ